안녕하세요 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แหม่มลดา Channel นะคะ วันก่อนแหม่มลดาไปที่แฟชั่นไอแลนด์ไปเจอร้านอาหารเกาหลีนะคะ ก็เลยลองซื้อมาทานที่บ้านค่ะ ปรากฏว่ารสชาติดีมากเลยนะคะ ราคาก็ย่อมเยาด้วยค่ะ พนักงานที่ร้านบอกแหม่มลดาว่าเครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบที่ใช้ทำอาหารมาจากเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะ อาหารเกาหลีที่ขายที่ร้านนี้ก็จัดเป็นสตรีทฟู้ด ดูน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ ก่อนชมคลิปต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆ เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยค่ะ นี่คือซอสสำหรับจาจังเมียนค่ะ แหม่มลดาลองซื้อต็อกบกกีนะคะ แล้วก็นำมาอุ่นที่บ้านนะคะ ให้ร้อนๆเลยนะคะ เพื่อที่จะทานเป็นอาหารกลางวันค่ะ ที่เห็นนี้ราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ ต็อกบกกีอย่างเดียวไม่พอแหม่มลดาซื้อบะหมี่เกาหลีสำเร็จรูปมาด้วยนะคะ เป็นเส้นที่ยังไม่เคยลองทานมาก่อนเลยนะคะ แหม่มลดาชอบเส้นของเกาหลีมากกว่าของชาติอื่นๆนะคะ เพราะว่ามีความเหนียวนะคะ มีความหนึบค่ะ และเยอะมากนะคะ ทานคนเดียวไม่หมดต้องแบ่งกันสองคนค่ะ อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกนะคะ ก็ต้องเดาๆเอานะคะ ก็ต้มในน้ำเดือดนะคะ แหม่มลดาต้มวันนี้ต้มสุกไปนิดนึงนะคะ เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่ซอสที่มากับบะหมี่สำเร็จรูปลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แหม่มลดาไม่ได้ใส่ผักหรือเอ่อเครื่องปรุงอีกซองหนึ่งลงไปพร้อมกับเส้นนะคะ แต่นำไปต้มแยกต่างหากค่ะ เส้นสุกไปนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังมีความเหนียวมีความหนึบเหมือนเดิมค่ะ ทานกับต๊อกบกกีนะคะ ก็เป็นมื้อกลางวันที่อิ่มอร่อยอีกมื้อหนึ่งค่ะ